หู Join without video เราจะไม่เปิดกล้อง ทุกคนหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ การทำธุรกิจเพื่อสังคมเนาะ จะเรียนเกี่ยวกับพวก The subject can be looked at under the following important
อืม
business tools ค่ะประเด็นคืออะไรรู้ปะ
ชรานินนะ
ปิดแชร์สไลด์ไม่เป็น มันไม่อ้วนมาก อย่าปิดไฟ เวลาอาจารย์เรียกเงี้ยเราก็จะรู้สึกตื่นตัวแบบเฮ้ยต้องฟังอ่ะเผื่อแบบอาจารย์เรียกอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ กลับมาแล้วนะคะกับการ vlog ในการเรียนมหาลัยนะคะ ซึ่งปกติแล้วทุกๆปีเนี่ยเราก็จะเป็นการ vlog เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมเราก็จะไปที่มหาลัยไปเจอเพื่อน แต่ว่าปีนี้ก็คือ เศร้าเนาะแอบเศร้าเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยข้าวมีเรียนตอนประมาณ12 โมงอะเที่ยงตรงข้าวมีเรียนตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งแล้วข้าวก็จะมาหาอะไรกินก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้ทุกคนก็จะได้อยู่ใน vlog online class หรอหรือ vlog เปิดเทอมหรอหรือ vlog อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันฮะ เดี๋ยวเราก็จะมากินอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยข้าวอ่ะสั่งแซนด์วิชไว้ แล้วก็เขาก็เอามาส่งแล้วเมื่อเช้านี่แซนด์วิชอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเวฟแล้วก็ทาน มันเวฟได้ไหมอะต้องเวฟก่อนปะหรือไม่ต้อง ไม่เราต้องอุ่นเพื่อฆ่าเชื้อก่อนไง เอาอันนี้ก็ได้ เป็นจานแบบเซรามิก แล้วแค่อุ่นแค่แบบให้ความร้อนมัน อุ๊ยน่ากินมาก ทุกคนหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ แซนด์วิชสลัดทูน่ากับแซนด์วิชไข่นี่ เรามาเวฟก่อน แค่นี้ก็พอมั้ง แซนด์วิชของฉัน ทุกคนดูแก้วข้าวดิ ข้าวมีแก้วหลายลูกหลายใบมาก ถามว่ากินจะกินกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่มีน้ำอะไรกินเลยอ่ะ มีแต่มันต้องชงอ่ะเขาขี้เกียจชงอ่ะ อุ้ยไข่เยิ้มเลย ทุกคนและนี่ก็คือแซนด์วิชนะคะ ตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ 20 กว่านาทีนะ เรากินได้ โอ้ร้อนอ่ะ ที่เราเวฟแค่แป๊บเดียวเองนะ เปิดน้ำให้หน่อย กินข้าวอยู่สวนส้มเหรอ ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ 11:50 มุมนี้อาจจะมืดนิดนึงอะแต่ว่าข้าวหันหน้าเรียนไปฝั่งนี้เพราะแบบ โต๊ะมันเตี้ยไปก็เลยต้องหันหน้ามาเรียนกับโซฟาแทนนะคะ ถ้ามันมืดก็ต้องขออภัยด้วย แต่เขาจะเปิดหน้าจอ Mac ให้มันสว่าง ก็วันนี้นะคะ วิชาที่เขาจะเรียนเนาะก็จะเป็นวิชา SE นะคะ หรือว่า Social Enterprise นะคะ เป็นการทำธุรกิจเพื่อสังคมเนาะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก หลักการทำ SE หรือว่าเรียนเกี่ยวกับโครงการหรือธุรกิจที่ทำ SE ว่าเขาเป็นยังไงบ้างทำยังไงเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เราได้ทำการโหลดสไลด์มาแล้ว อาจารย์ก็คือให้สไลด์มาแล้วนะคะ นี่สไลด์อยู่ในนี้ ข้าวใช้ Google ข้าวใช้ Good Note นะคะ ในการจดการเรียนเนาะ ก็ส่วนตัวข้าวจะแบ่งเป็นไฟล์แบบนี้ ไฟล์งานบูเซม3/2 ก็จะเป็นปี 3 เทอม 2 ด้านในก็จะมีวิชาต่างๆ มีแบรนด์ มี digital marketing อะไรอย่างเงี้ย ส่วนปีนี้นะคะก็เป็นปี 4 แล้ว ก็จะมีวิชา global opportunities นะคะ แล้วก็มีLogistic Management แล้วก็มี Social Enterprise ตอนนี้ก็เราจะต้องเข้าเรียน จริงๆ เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาที แต่เราจะเข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้อาจารย์เห็นว่าเราน่ะตั้งใจเรียน เรามารอเรียน มีงานกลุ่มด้วยนะวันนี้ เราเข้าเรียนกันเลย เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายด้านหน้าจอให้ดูนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาอาจจะเคร่งเรื่องนี้นิดนึงเนาะ Join without video เราจะไม่เปิดกล้องหูมีคนเข้ามา 22 คนแล้วนะคะ เราคิดว่าเรามาเร็วแล้วนะเนี่ย ยังมีคนมาเร็วกว่าเราอีก เดี๋ยวระหว่างที่ยังไม่เรียนเข้าขออวดนิดนึงก่อนทุกคน น่ารักปะ อันนี้คือคีย์บอร์ดที่แพมซื้อมาให้ค่ะ อุ๊ย ฉันปิดไมค์หรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายที่แพมซื้อให้ข้าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ น่ารักมาก แล้วคือเสียงมันอะ เป็นไง Oh my god มุมมันอาจจะแปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราที่ห้องเราไม่มีโต๊ะเรียนแบบจริงจังอะมันก็มีแค่โซฟานี่แหละ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศห้องเรียนเราตอนนี้นะคะ นี่คือเรานั่งเรียนแบบนี้เลย นี่ คือเรานั่งเรียนแบบงงๆตรงนี้เลยอะ เอ๊ะ เราไม่มีที่เรียนแบบจริงจัง แต่ว่าเราอันเนี้ยตรงเนี้ยเรามีแบบว่าฐานรอง MacBook ให้มันขึ้นมาด้วยนะ จริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ คือบางทีก็แบบหมด passion ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าข้าวอะคิดค้นวิธีที่จะทำให้เราอะช่วยแบบสร้าง passion ในการเรียนออนไลน์ได้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีของข้าวเองเนาะ ถ้าใครแบบคิดว่าเอาไปปรับใช้แล้วมันเหมาะกับตัวเองก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับข้าวก็คือข้าวจะพยายามหา accessory ต่างๆในการเรียนออนไลน์ ให้เรารู้สึกแบบอยากเรียนอยากใช้ คือตอนเนี้ยแบบแพม
สวัสดีครับทานข้าวกันยังครับคนเดี๋ยว
มาละครั
ทานแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันขออีกสัก5 นาทีเนาะรอเพื่อนตอนนี้มันแค่30คนเอง
ก็คือนั่นแหละการหา accessory ในการเรียนออนไลน์นะคะ คือปกติแล้วเราก็ตื่นมาแบบเรียนออนไลน์ปกติใช่ไหมแต่เนี่ยคือพอแพมซื้อคีย์บอร์ดให้ข้าวข้าวก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องหา accessory ในการเรียนออนไลน์ให้มันเรารู้สึกว่าเราอยากมานั่งเรียนออนไลน์แบบเพราะมันมีของน่ารักน่ารักให้เราใช้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยมีเคส MacBook เคส iPad อะไรอย่างเงี้ยจะมาส่งที่บ้านเต็มเลยนะคะ แต่ว่าข้าไม่ได้บอกว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับทุกคนนะ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับตัวข้าวคนเดียวก็ได้นะคะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีแบบทำให้เรา active ในการเรียนออนไลน์มากขึ้นก็คือการคุยกับอาจารย์ค่ะ เวลาอาจารย์ถามอะไรในคลาสเงี้ยก็พยายามตอบ พอเราตอบเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะจำเราได้ พออาจารย์จำเราได้อาจารย์ก็จะแบบคุยกับเราบ่อยๆ หรือว่าอาจจะยกตัวอย่างเคสเรา อย่างเช่นสมมติว่าอย่างเช่นข้าวสมมติว่าข้าวทำงานอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย พอเราได้ยินชื่อตัวเองแบบเวลาอาจารย์เรียกเงี้ยเราก็จะรู้สึกตื่นตัวแบบเฮ้ยต้องฟังอ่ะเผื่อแบบอาจารย์เรียกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือวิธีของข้าวนะ ก็ใครมีวิธีสร้าง passion ในการเรียนออนไลน์หรือว่าทำงานก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เพื่อนๆทุกคนจะได้เข้ามาดูได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเขาให้ดูบรรยากาศห้องเรียนออนไลน์ของเขาแล้วกันเนาะ ตอนนี้มีคนเข้าประมาณ 38 คนแล้วนะคะ ข้าวเที่ยงมาแล้วฮะ วันนี้แพมทำเป็นอะไรอะมาม่าผัดหอยลาย แล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็ผักเต็มที่มากค่ะ เดี๋ยวข้าจะต้องรีบกินแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนภายในอีก 5 นาทีที่จะถึงนี้ค่ะ ไปกินก่อนค่ะ เริ่มเรียนวิชาที่2แล้วนะคะ
ข้อความสื่อสารภาษาใช้เพื่อให้คนฟังอะนะคะเขาเห็นลักษณะการทำงานของเรานะคะ
เป็นวิชาภาษาอังกฤษเนาะ มีงานด้วยคลาสนี้เป็นแบบแนะนำตัวยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพการทำงานแล้วอีกอย่างคือถ้าในการ present งานจริงๆเราก็ต้อง
อันนี้เลิกประมาณ
พวก
4 โมงเย็นนะคะ
สื่อประกอบเนาะจะเป็น
สไลด์ประมาณนี้
อินโฟคลิปก็ได้หรือจะเป็นพวกตัวกราฟ
ขอตัวไปเรียนก่อนฮะ
นะคะชื่อนัชชา
ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ของหนูก็จะเป็น topic เกี่ยวกับเรื่องbusiness tools นะคะ จะเกี่ยวกับ business model canvas ค่ะ The subject can be looked at under the following important
อืม
business tools ค่ะ I will take up
อ่าฮะต่อไป
20 minutes to cover the issue ค่ะ If you don't mind, there will be time for a Q&A session at the end ค่ะ
Q&A เดี๋ยวรอเพื่อนเอาสไลด์อิโนเอาสไลด์ลงด้วย ต่อไปใครครับเชิญครับ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
ชรานีนะ
ปิดแชร์สไลด์ไม่เป็น
พูดไปค่ะ
อาจารย์บอกว่าอีหนูเอาสไลด์ลงด้วย เรียนเสร็จแล้วก็ต้องตัดคลิปต่อ แต่เราจะเติมพลังด้วยอันนี้นะคะ เป็นขนมคลีนเนาะ Low Fat โอวัลตินนะคะ มันจะเป็นเหมือนคุกกี้รสโอวัลตินอย่างเงี้ย แล้วก็คลีน ไม่ได้คลีนหรอกคือ มันไม่อ้วนมาก อย่าปิดไฟ วันนี้เราจะต้องตัดคลิปให้เสร็จเพื่อที่เราจะลงวันนี้นะคะ เราไม่ได้ลงคลิปมานานมาก อาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้ง อร่อย เขาแนะนำมาว่าตัวเนี้ยอร่อยโอเค แต่ว่าตัวเนี้ยข้าวไปหยิบมาที่จะแนะนำเหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์ของเพื่อนข้าวเองเป็น ทุกคนค่ะตอนนี้เราตัดคลิปเสร็จแล้วนะคะ นานมากแล้วตอนนี้ก็ปวดตามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากิน ข้าวกันนะคะข้าวเย็นนี่เป็นข้าวกะเพราไข่หมึกนะคะโหเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมากินข้าววันนี้กันนะคะ กินข้าวเย็นแล้วเราก็จะจบวันไปแล้ว เราก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างยาวนานนะคะ อยู่หน้าจอแบบว่าข้าวรู้แล้วปัญหาหนึ่งของการเรียนออนไลน์ก็คือตาล้ามากอะทุกคนแบบว่าเราอยู่หน้าจอทั้งวัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ไม่รู้วันนี้จะได้ลงคลิปหรือเปล่าเนาะไม่รู้คลิปจะอัพลงเมื่อได้เมื่อไหร่ แต่ว่าทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนั้นก่อนคลิปนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย